มองกระพริบตาเล่น รู้สึกตัวไปกับการกระพริบตา หนังตามากระทบกันเนี่ยรู้สึกตัวรู้สึกตัว โอ้อิริยาบถเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่มีคุณค่ามหาศาลมาก มันสร้างสติให้ใหญ่โตได้ พลิบตารู้สึกตัวนะแต่ทำนานไม่ได้นะทำนานมันก็มึนเหมือนกันนะพลิบตา มันก็เปิดปัญหาแล้วเอ้าเรามีจมูกมันขยับจมูกเล่นบางทีมันคันนะขยับจมูกเล่น มือมันขยับไม่ได้ขยับจมูกนะรู้สึกตัว เอาจมูกบาน
ลองทำตามได้ค่ะ
มันสนุกนะมันสนุกที่จะเจริญสติ มันหาเรื่องมันเปลี่ยนความเครียดเป็นความขำ ตอนนี้ลืมความคิดไปแล้วไม่สนใจความคิดเลย ลืมปัญหาแต่มารู้สึกตัวมาสนุกกับการขยับจมูกขยับปาก ยักคิ้ว เมื่อก่อนยักคิ้วสองข้างโอ้มันเปลืองพลังงานเอาทีละข้าง วาง โอ้มันได้พลังจากทีละข้างนะยิ่งตรงไหนทำยากนะสติมันดีมากเลย นะ มันหาเรื่องต่อไปกระดิกหูเล่น โอ้ มันสนุก
ไม่ทราบข้างหลังจะเห็นไหมคะอาจารย์กระดิกหูได้จริงๆนะคะทีละข้างหรือทีละสองข้างก็ได้ทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวไปใกล้ๆทำให้ดู นะ โอ้สนุกมากนะสิ่งนี้ไม่เคยทำได้และไม่คิดจะทำด้วย แต่มันอยากจะพ้นทุกข์อ่ะ มันต้องทำให้ได้ จุดไหนที่มันเคลื่อนไหวได้ แล้วก็อาศัยฝากสติไว้นะ อย่าเคลื่อนไหวฟรีๆรู้สึกตัวการเคลื่อนไหวเล็กน้อยให้สติมันโคจรอยู่ตัวเราเนี่ยมันไม่ไปไหนอ่ะ ชีวิตมันมีปัจจุบัน แต่ไม่อยู่นะ ปัจจุบันมีไว้ให้ไป อย่าอยู่นะถ้าอยู่ปัจจุบันเนี่ยเราพิการอย่างเงี้ยตลอดชีวิตนะ มันต้องไปจากปัจจุบันเลยไปพ้นไปเลย รู้สึกแล้วก็ทิ้งไปเลย ไม่ย้อนกลับมาไม่สนใจ หาเรื่องรู้เอาใหม่ หาเรื่องที่จะรู้สึกตัว และมีคำคำหนึ่งที่หลวงเทียนบอกว่าต้องต่อเนื่องกันเป็นลูกโซ่โอ้โห มันไม่ยากสำหรับคนที่นอนปฏิบัติเลยนะ คนเดินได้มันไม่ค่อยต่อเนื่องนะ มันยิ่งนอนอยู่ในห้องเล็กๆมันสบายเลย เราก็หาอิริยาบถใหม่ๆส่วนตัว ตะแคงซ้ายก็ มารู้สึกตัว ตะแคงขวารู้สึกตัวไอ้ถ้าตะแคงยังไม่เจตนาแต่มันต้องตะแคง เราจะนอนนิ่งๆอย่างเดียวไม่ได้มันล้อหลังมันเมื่อย นะอย่างนี้คนพิการที่ไปไหนไม่ได้เนี่ย นอนนิ่งๆนานๆเนี่ยอันตราย มันเกิดแผลกดทับ เราไม่อยากเป็นอย่างนั้นมันก็หาเรื่องที่ช่วยตัวเองพลิกตัวทางซ้ายทางขวาสติมันเกิดเองโดยอัตโนมัติ ไม่ได้เจตนาตอนแรกเจตนาสร้างต่อมาเขาทำหน้าที่ของเขาเองแม้ไม่เจตนารู้มันก็รู้ได้ พลิกซ้ายพลิกขวา ปัสสาวะอยู่บนเตียง เรามีคอมฟอร์ตไปช่วยรู้สึกตัวในการปัสสาวะ ดื่มน้ำแล้วก็รู้สึก ทานข้าวบนเตียงนอนทานข้าวเลยไม่ค่อยอยากลงรถอ่ะ เดี๋ยวจะเสียความรู้สึกตัว โอ้ห่วงมากเลยนะ ให้ความสำคัญมากตัวนี้เพราะมีปัจจุบันเนี่ยมันก็พยายามชีวิตมันใหม่ มันพ้นจากปัจจุบันแล้วมันใหม่เรื่อยเรากลายเป็นคนใหม่ไม่ใช่เป็นคนพิการ ดื่มน้ำทานข้าวแปรงฟัน ดับทุกข์อยู่บนเตียง ผ้าห่มพับผ้าห่ม ผมไม่เคยพับผ้าห่มเอง แต่พอนอนเจอเสร็จแล้วพับผ้าห่มเองได้ ฝึกพับผ้าห่ม นอนพับผ้าห่มมีใครเคยทำบ้างไหม ไม่ใช่ยากนะไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย มันทำได้นะ ใหม่ๆก็หงิกนะแต่มันกว่าจะจับได้นิ้วมือมันจับอะไรไม่ได้ แล้วผ้าห่มมันเล็กๆเนี่ยจับได้ไง แต่พอมีสติมันเกิดความขยันเกิดความเพียรคนมีสตินี่มันขยันเองนะไม่ต้องมีใครบอกนะ จับผ้าห่มมาพับจับผมไม่เท่ากันจากความคิด ไม่เห็นความคิด ด้วยการฝึกแบบนี้ ตรงนี้แหละการปฏิบัติจะยาวไปทางเห็นรูปเห็นนาม รูปธรรมนามธรรมตามที่หลวงพ่อเทียนบอก นะ ขยับกายใจรู้ธรรม เห็นตรงนี้แล้วเนี่ย เราได้ทางการปฏิบัติแล้ว อยู่กับความสงบแต่ให้ไปจากความสงบนะอย่าไปอยู่จริงๆรู้สึกกับการเคลื่อนไหวจะอยู่กับการเคลื่อนไหวไปจากการเคลื่อนไหวของกายให้ไปพ้นอย่าอยู่กับการเคลื่อนไหวนะจิตมันจะทรงมันจะเพ่งลงไป นะ ฐานของสติรู้กายเนี่ยต้องให้ชำนาญให้มันมั่นคงและเรื่องไปดูจิตเนี่ยมันไม่ยากหรอกจิตก็จะมาเข้าแถวให้ดูตามที่หลวงพ่อคำเขียนบอก มาให้ดูเองเนี่ย ตอนจะดูจิตเนี่ยมันสนุก หลวงพ่อเทียนเคยบอกไว้ว่า เมื่อรู้รูปนามแล้วมันก็จะเกิดวิปัสสนู วิปัสสนูเนี่ยมันก็ต้องแก้จากการมารู้กายก็จบ ความง่วงความคิด ความสงบแก้โดยการมารู้กายทั้งหมดเลยการรู้กายเคลื่อนไหวเนี่ยมันแก้ลงได้สารพัดอย่าง อย่าลืมกายอย่าทิ้งกายถ้าทิ้งกายเมื่อไหร่ก็เราเป็นคนทิ้งบ้าน มารู้กาย ต่อไปมันจะเห็นความคิดเมื่อมันผ่านวิปัสสนูไปแล้ว ผ่านโดยการรู้เท่าทัน อารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มารู้กายนะทิ้งมันนะ ไอ้ตอนดูความคิดเนี่ยหลวงพ่อเทียนบอกว่าเมื่อเห็นรูปนามแล้วนะ อย่าเอาจิตไปดูรูปนามไปดูความคิดเลย แต่ที่ตรงนี้สำคัญมาก ที่ต้องดูความคิดเนี่ย หลวงพ่อเทียนหนังสือของท่านเนี่ยผมวางไว้ข้างหมอน ไม่ได้เปิดเราแต่อุ่นใจนะเราไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยมีหนังสือครูบาอาจารย์เรา วิธีปฏิบัติกรรมฐาน ของหลวงพ่อเทียน แล้วก็ไม่มีไม่เป็นหลวงพ่อเขียนประกอบอยู่ที่แหละ กำลังใจ กำลังใจเหมือนพระเครื่องนะแต่เราไม่มีพระเครื่องเรามีหนังสือวาง แล้วก็จะดูจิต เจตนาดูจิตตั้งใจดูจิต เมื่อมีสติเนี่ยความคิดไม่เกิดหรอกจิตไม่ทำหน้าที่ ยามใดมีสติความคิดไม่เกิด มันทำงานไม่ได้เพราะมีสติเฝ้าดูอยู่ นึกถึง คำที่หลวงเทียนบอกว่า สติ คือแมว ความคิดคือหนู เราก็ทำหน้าที่เหมือนแมวจับหนูเหมือนกัน แต่ว่าเราไปเฝ้าดูที่รูหนู หนูก็ไม่ออกมาไปเพ่งดูมันไม่เกิดหรอก ความคิดไม่มีเสียเวลาไปเฝ้าดูความคิดสักตั้งนาน ลืมกายต้องทิ้ง มารู้สึกตัวกับการเคลื่อนไหวของกายนอนพลิกมือเล่นๆตอนนี้ทำเล่นๆแบบหลวมๆแบบเบาๆแบบซื่อๆจริงๆทำเบาๆเล่นๆมันจะมีความคิดผ่านมาเป็นเงา ไม่ชัดเจนแต่รู้ว่ามีความคิดผ่านมา ตรงนี้แหละเราเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อ ไอ้ที่ความคิดมันเกิดได้เพราะเราเผลอสติ เพราะเผลอสติความคิดมันจึงเกิด ถ้ามีสติเมื่อไหร่ในความคิดไม่เกิด พอเผลอสติปั๊บความคิดเกิด เหมือนแมวที่ จ้องจับหนูเนี่ย ถ้าแมวเผลอหนูมันออกจากรูเหมือนกัน พอความคิดเกิดเราเผลอ หลงอยู่ในความคิด คิดเป็นเรื่องเวลา เหมือนแมวเผลอหนูออกมาแมวเห็นหนูแมวก็วิ่งไล่จับหนูไม่ทันหนูเช่นเดียวกันเลย โอ้นี่เรา ที่ผ่านมาจากการปฏิบัติทั้งหมดเนี่ย เราเผลอคิดปรุงแต่งเรื่องการปฏิบัติแทรกแซงต่างๆนานานานะมากมาย อยากให้มันไว อยากให้มันเร็วขยันเข้าไปทำเข้าไป มันมีตัณหาอยากจะพ้นทุกข์อ๋อตัวนี้ตัวสำคัญเลยตัวความคิดที่เป็นตัวตนอยากจะพ้นทุกข์แล้วก็พยายามแทรกแซงการปฏิบัติสารพัดอย่างให้มันไวให้มันดี มันเกิดการเพ่งตามมาคือความเครียด มันก็ไปทุกข์อีก พอรู้ทำตรงนี้แล้วเนี่ย ต้องไม่สนใจกับความคิด มารู้ที่การเคลื่อนไหวเรื่อยๆเนี่ย รู้ตามเบสิกที่เราเคยทำมาเนี่ยรู้เล่นๆแต่ก็ต้องรู้แบบคลายๆหน่อยอย่ารู้แบบเอาจริงเอาจัง รู้แบบคลายๆการรู้แบบนี้เท่ากับเป็นการให้อาหารแมวการเจริญสติไปเรื่อยกับการรู้กาย แล้วต่อไปเนี่ย มันจะเห็นความคิดชัดเจนขึ้นไปเอง อย่าไปเร่งจิตต้องให้เห็นไม่ใช่ ให้จิตเขาพัฒนาตัวเขาเองด้วยการฝึกสตินี่แหละเขาจะพัฒนาตัวเขาเอง มันจะไม่มีตัวตนที่ไปดูอะไรหรอก มันจะเกิดเองโดยอัตโนมัติ แค่รู้กายเบาๆจากการเคลื่อนไหวนอนปฏิบัตินอนเจริญสติเนี่ยก็สามารถเห็นความคิดได้ เพราะฉะนั้นหลวงพ่อเทียนเนี่ยท่านบอกว่าคนเราเป็นทุกข์เพราะไม่เห็นความคิดมันแก้ปัญหาตรงนี้ได้ อยากเห็นความคิดต้องฝึกสติแบบผ่อนคลาย พุทธเจ้าเนี่ย บัญญัติสติปัฏฐานสี่โดยเฉพาะหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐานว่า เมื่อเราทำอิริยาบถใหญ่ นอนนั่งยืนเดินเนี่ยก็ให้รู้ อิริยาบถย่อยคูเหยียดก็เงยก็ให้รู้ เวลาคิดก็ให้รู้ เพราะฉะนั้น อิริยาบถนอนเจริญสติเนี่ย พุทธเจ้าอนุญาต แต่ อุปสรรคคือคนที่ขี้เกียจนะ มันนอนปฏิบัติตรงนี้ไม่ได้หรอก คนขี้เกียจปฏิบัติไปนอนปฏิบัติเนี่ยมันอันตราย เป็นปัญหากับนักปฏิบัติที่ขี้เกียจ เพราะฉะนั้นอิริยาบถนอนเนี่ยสงวนไว้สำหรับคนพิการคนแก่คน ไปไม่ไหวแล้วโรคภัยไข้เจ็บนะอย่าไปแย่งเขาทั้งหมดนะเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่มีอิริยาบถปฏิบัติ เพราะฉะนั้นการนอนเจริญสติเนี่ยก็สามารถทำให้จิตตื่นได้ และก็เห็นความคิดได้ด้วย และก็สามารถเห็นต้นตอของชีวิตจิตใจ ต้นตอของชีวิตจิตใจคืออะไร ก็คือความเป็นปกติของจิต จิตที่ปกติจืดๆเหนือสุขเหนือทุกข์ เหนือเกิดเหนือแก่เหนือเจ็บเหนือตาย คือจิตที่เป็นปกติ
ค่ะ จิตที่เป็นปกติมีในเราแล้วหรือยังคะ ถ้าใครมีแล้วอนุโมทนานะคะแต่ถ้ายังไม่มีเนี่ยอาจารย์ก็ได้ให้หลักไว้ชัดเจนพอสมควรนะคะเรามีทั้ง หลักการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวซึ่งหลวงพ่อเทียนจิตตสุโภได้ฝากไว้ให้เราได้ศึกษาปฏิบัติกัน หลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนท่านก็ยังมีชีวิตอยู่ให้เราได้ไปขอเทคนิคได้อีกทั้งครูบาอาจารย์ต่างๆในสายงานหลวงพ่อเทียนก็มีมากมายนะคะใครที่ได้เริ่มฝึกมาแล้วก็อาจจะเข้าใจหลักการเทคนิคดีพอแล้วคงเหลืออันสุดท้ายอันเดียวกระมังคะคือประสบการณ์ส่วนตัวของเราแต่ละคนนะคะที่จะต้องไปฝึกปรือกันเองนะคะทำมากก็ได้ ผล หลวงพ่อเทียนใช้คำว่า คนจริงรู้ของจริงใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ค่ะหลวงพ่อเทียนท่าน ท้าทายนะคะจริงท่านท้าทายเลยว่าถ้าใครตั้งใจปฏิบัติ การเจริญสติแบบเคลื่อนไหวตามแนวทางที่ท่านวางไว้เนี่ยนะคะ อย่างช้าไม่เกิน3 ปีนะคะ แต่ต้องปฏิบัติต่อเนื่องอย่างจริงจังด้วยนะคะอันนี้แหละค่ะเป็นเรื่องใหญ่ของเราแต่ละคนเพราะว่าโอกาสที่จะปฏิบัติต่อเนื่องอย่างจริงจังในฆราวาสนี่ยากมากนะคะยากมากแต่ก็เป็นอะไรที่เราได้เห็นบุคคลที่ท่านปฏิบัติได้แล้วเราก็จะพอมีกำลังใจแล้วค่ะที่จะปฏิบัติตามบ้างนะคะอย่างที่อาจารย์กำพลแนะนำว่า ขยับกายใจรู้ทันเนี่ยเป็นคำที่ฟังง่ายๆแล้วก็น่าจะเอาไว้เป็นแง่คิดในการปฏิบัติได้ดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนของอาจารย์กำพลเนี่ยนะคะอยากจะถามนิดนึงอะค่ะอาจารย์คะว่าการที่อาจารย์ปฏิบัติแนวหลวงพ่อเทียนมานานเนี่ยมีคำสอน ในส่วนใดของหลวงพ่อเทียนที่อาจารย์รู้สึกประทับใจมากที่สุด
ก็มี คนเราเป็นทุกข์เพราะไม่เห็นความคิดนี่แหละ
อันนี้เลยนะคะ
มันเป็นต้นตอของปัญหาของเราพอดีไอ้ที่ประทับใจเพราะว่ามันคือปัญหาของเรา แล้วท่านลงรายละเอียดที่ว่าเพราะความคิด เราก็ ท่านขยายว่าเมื่อเกิดความคิดเราเข้าอยู่ในความคิด มันใช่เลย เอาความคิดเป็นเราซะแล้ว ตัวนี้คือตัวปัญหาของเราแท้ๆเลย แล้วถ้าจ่อความคิดได้เนี่ย หลวงพ่อเทียนไม่ได้ให้ดึงออกมาง่ายๆท่านบอกว่าเพียงแต่อย่าไปห้ามความคิด และอย่าไปตามความคิด อย่าไปขึ้นอยู่กับความคิดแต่ให้รู้ความคิด มันรู้ความคิดนี่มันง่ายมากเลย เวลาปฏิบัติเนี่ยมันจะห้ามความคิด ใช่ไหมพยายามกดทับ มาเปล่าเปล่าอะไรเราจะถามว่าเวลาคิดทำไง เราก็ดึง ดึงจิตออกมาจากความคิดแสดงว่า ไม่แบบว่ารังเกียจความคิด แล้วเราไปกดทับดึงมาเพื่ออะไรให้ความคิดมันดับนะ ไปยุ่งกับความคิด ฝึกใหม่ๆอย่าไปยุ่งกับความคิด รู้สึกไปเงียบไปเรื่อยๆมันก็เดินคนละเดินกับความคิดอยู่แล้ว เพราะเราชอบไปยุ่งไปหาเรื่อง มันก็เลยหลงไปกับความคิดตรงนี้สำคัญมากนะเนี่ยปัญหาคือการไม่เห็นความคิดนี่แหละ ประทับใจคำสอนแนวปฏิบัติตรงนี้ อีกหลายคำพูดที่ท่านพูดเอาไว้ นะแต่ตรงนี้ประทับใจมากเพราะมันสามารถแก้ปัญหาเราได้
ค่ะที่จริงอาจารย์ก็เล่าไปแล้วในเบื้องต้นนะคะแต่ว่าอยากจะย้ำตรงนี้อีกนิดนึงว่าที่เราเป็นทุกข์กันทุกวันนี้เนี่ยใช่หรือไม่ว่าเราไม่เห็นความคิดของตัวเราเองนะคะหากว่าใช่อาจารย์ก็ได้บอกวิธีที่เราจะ ปรับจะแก้จะฝึกฝนกันแล้วนะคะไม่ทราบว่าในที่นี้มีใครอยากจะถามคำถามอะไรอาจารย์กำพลไหมคะมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อย ถ้าเผื่อว่ามีท่านใดถามเนี่ยไม่ทราบทางทีมงานจะให้ทำยังไงคะ ส่งคำถามหรือว่าส่งไมค์เลยคะ มีไหมคะถ้าใครอยากจะใช้โอกาสนี้ถามคำถามอาจารย์กำพล เชิญได้เลยนะคะเชิญค่ะขอไมค์ทางด้านหน้าค่ะคุณ ข้างหน้าเลยค่ะ